ครับสวัสดีครับมาเจอกับผมอีกแล้วนะฮะมะเพชรยนต์นะครับวันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมนะครับนะฮะตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ช่อง MDZ Used Car นะฮะ นะครับ ตอนนี้ก็ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่นะฮะบริษัทเพชรยนต์นะครับอาณาจักรนะฮะที่จำหน่ายรถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีเลยทีเดียวนะฮะวันนี้ก็ นะครับเวลาประมาณบ่าย 2นะฮะนะครับมีรถเข้ามาใหม่นะฮะเลยนะครับ นำมาทำการรีวิวให้คุณผู้ชมได้ ชมได้ดูก่อนใครเลยทีเดียวนะครับคันนี้ก็ จะเป็นนะครับ Isuzu D-Max นะครับ Hi-Lander นะครับ 1.9Z นะครับเป็น4ประตูเกียร์ออโต้นะครับเป็นเบาะผ้าแอร์แบ็กคู่หน้านะครับผมนะฮะ แล้วก็จะได้เป็นปี 17 นะฮะตรงนี้นะครับ ราคาค่าตัวของเขานะฮะ ยังไม่ได้เลยนะครับเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาใหม่นะฮะเดี๋ยวผมจะอัปเดตมาใต้คลิปนะฮะนะครับเดี๋ยว วันนี้ก็เลย รถเพิ่งเข้าใหม่เลย นำมารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนละกันนะฮะก่อนที่เราจะไปดูนะฮะออปชันฟังก์ชันของเขานะรบกวนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะฮะนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันเลยนะฮะในส่วนเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับในส่วนของไฟหน้าของเขานะครับ ก็จะได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะฮะโคมไฟด้านหน้าเนี่ยก็จะเป็นโคมไฟ สีดำนะฮะมีไฟเลี้ยวนะฮะมีไฟ Daytime Running Light นะครับ มาพร้อมกับไฟสปอตไลท์นะครับนี่นะครับในส่วนของ กระจังหน้านะครับก็จะได้เป็นกระจังหน้าสีโครเมียมมีโลโก้ Isuzu อยู่ตรงกลางอย่างนี้เลยนะฮะกทของเขานะฮะเป็นเลขสวยด้วยนะครับ6กพ4468กรุงเทพมหานครนะครับได้เป็นสีขาวมุกนะครับผม นะฮะ มาดูในส่วนของ part ด้านข้างนะครับส่วนของ ตรงนี้ก็จะได้เป็นนะครับ แก้มนะฮะของเขาจะได้เป็นโป่งออกมานะครับเพื่อตอบรับกับในส่วนของล้อยางนะฮะนะครับคันนี้จะได้เป็นยางยี่ห้อ Goodyear นะฮะซีรีส์265 60 R18 นะครับ นะฮะคันนี้จะได้เป็นยาง นะปี 2021 แล้วด้วยนะครับนี่นะฮะ นะครับผม ในส่วนของล้อแม็กเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมแท้โรงงานนะฮะขนาด6เป็นล้อแม็ก6รูนะครับได้เป็นดิสเบรกด้วยนะครับผู้ชมนะครับนะฮะในส่วน ซุ้มล้อนะครับนี่นะครับอย่างที่เห็นเลยนะครับเนื่องจากรถเพิ่งเข้ามายังไม่ได้ปรับสภาพใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับผู้ชมนะครับ นะฮะแล้วก็มาพร้อมกับนะฮะบันไดนะครับ ที่มาเป็น สี สีบรอนซ์นะครับตัดกับสีดำด้านนะฮะ นี่นะครับผม แล้วก็จะได้เป็นประตูนะครับ Highlander นะครับมีโลโก้ Highlander ติดไว้แล้วก็กระจกนะครับสีเดียวกับตัวรถ นะครับหูช้างจะเป็นสีดำด้านมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยนะครับด้านเปิดประตูจะเป็นสีโครเมียมทั้ง4บานเลยนะฮะคันนี้นะครับก็จะได้เป็นกระจกแท้นะครับนะฮะเป็นกระจก Security System นะครับติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยประมาณ 60% นะครับนะฮะ ในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะครับนี่นะฮะส่วนของคัสซีนะครับนี่คัสซีเดิมๆเลยนะฮะ นี่นะครับผม เดิมๆเลยนะฮะไม่มี รอยสนิมนะฮะรถคันนี้บอกได้เลยไม่มีจมน้ำพลิกคว่ำนะฮะชนหนักแน่นอนครับนะฮะ ด้านหลังก็จะได้เป็นเบรกดัมเบรกนะครับในส่วนของท้ายกระบะของเขาเนี่ยเขาจะติด ตัวปิดกระบะมานะครับนี่นะครับผมติดแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยนะครับกระจกด้านหลังก็จะเป็นไลฟ้านะครับมีตัว Traction Control ESC นะครับไฟเบรกดวงที่3นะครับนี่นะสภาพบนหลังคาก็เดิมๆนะครับสีเดิมๆไม่มี เก็บส่วนไหนมาเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับในส่วนของไฟท้ายของเขาไฟเบรกก็จะเป็น LED นะครับ ไฟเลี้ยวก็จะเป็นหลอดไส้ธรรมดานะครับไฟถอยก็หลอดไส้ธรรมดานะฮะ นะครับคันนี้ก็จะได้เป็นตัวรุ่นนะฮะครบฉลองครบรอบ60 ปีนะฮะของ Isuzu Thailand ด้วยนะครับมาพร้อมกับบันไดนะฮะที่เป็นสีโครเมียมนะฮะนี่นะฮะติด เป็นสีดำด้านนะครับด้านเปิดด้านหลังก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ZDDI นะครับนะฮะเป็นตัวเครื่อง 1.9 DDI Blue Power นะครับประหยัดน้ำมันนะครับผมส่วนของด้านล่างครับนี่นะฮะ นะครับ นี่นะครับก็ บอกได้เลยนะฮะนะครับสำหรับ ลูกค้าคนไหนที่กำลังมองหารถกระบะ4ประตูเกียร์ออโต้นะฮะตอนนี้ได้เข้ามากับบริษัทเพชรยนต์ของเราแล้วนะครับผมนะฮะรับประกันได้เลยนะฮะ ลูกค้านะครับคนไหนที่ซื้อรถจากบริษัทเพชรยนต์เราไปนะครับจะได้รถเดิมรถสวยไมล์น้อยไมล์แท้นะฮะไม่มีการก่อแน่นอนนะครับรถไม่มีประวัตินะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอนนะครับตรงนี้เรามีทีมจัดซื้อนะฮะที่มีประสบการณ์มากกว่า 20 ปีนะครับแล้วก็บริษัทของเราก็ก่อตั้งมาประมาณ 22 ปีปีนี้นะครับนะฮะถ้ารถของเราไม่ดีจริงไม่สวยจริงนะฮะเราอยู่ไม่ถึงทุกวันนี้นะฮะผู้ชมนะครับแล้วก็จะเป็น ที่นะครับที่เราอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นที่ของบริษัทเราเองนะครับประมาณเนื้อที่อยู่ที่ประมาณ5ไร่นะครับ นะฮะเข้ามาแวะชมดูรถได้นะฮะที่บริษัทของเราตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะเปิดบริการทุกวันนะฮะ นะครับเวลา 9 โมงนะครับถึง 5 โมงครึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของภายในของเจ้าตัว D-Max คันนี้ดีกว่านะฮะ นี่นะครับภายในของเขานะครับก็จะเป็นโทนสีดำนะฮะนี่นะครับแผงประตูฝั่งคนขับนะฮะ นี่จะมีนะครับกระจกไฟฟ้านะครับทั้ง4บานออโต้ฝั่งคนขับนะฮะเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกด้านเปิดภายในก็จะเป็นสีบอลนะครับ นะฮะเบาะคันนี้จะเป็นเบาะผ้านะครับ ในส่วนของรอยฉีกขาดตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเราเก็บงานให้นะครับ เก็บงานให้อย่างดีเลยนะครับผู้ชมนะครับอันนี้ รถเพิ่งเข้ามาจริงๆนะฮะพามารีวิวให้คุณลูกค้าได้ดูก่อนนะครับ ในส่วนของ มีโหมดนะครับออปชันอะไรบ้างนะกับเจ้าตัว D-Max คันนี้นะครับ ก็จะมีนะครับโหมด A off นะครับ ขึ้นลงนะครับ ทางลาดชันนะครับที่ปรับกระจกนะฮะ Traction Control นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับ Airbag Airbag คู่หน้านะครับ Cruise Control นะครับ คันนี้นะฮะหน้าจอไมล์นะครับ ก็จะเป็นแบบ MID นะครับ แล้วก็ไมล์ของคันนี้นะครับวิ่งอยู่ที่ 257,654 กิโลนะครับเป็นไมล์แท้นะฮะ นี่นะครับ ในส่วนของเครื่องเสียงนะครับ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ FM AM USB CD นะครับ นี่นะครับ รับสายโทรศัพท์นะครับได้นะครับ แอร์จะเป็นแอร์แบบ manual นะฮะ นี่นะครับผมนะครับ เกียร์ออโต้นะครับ มีในส่วนของ shift lock มาให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของคอนโซลกลางสามารถวางแก้วน้ำได้ถึง2ใบนะครับ เบรกมือก็จะเป็นแบบธรรมดานะครับดีนะฮะ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับ ไฟห้องโดยสารนะครับ ก็จะมี2ดวงนะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ ด้านหลังนะฮะว่าจะเป็นยังไงนะครับผม ในส่วนของด้านหลังนะฮะเบาะนะฮะบอกได้เลยสภาพแบบ เหมือนไม่มีคนไม่ยังไม่ผ่านการใช้งานนะฮะผู้ชมนะครับ สวยๆอย่างนี้เลยนะครับผมนี่นะฮะ เดี๋ยวผมไปเปิดอีกข้างหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของภายในนะฮะสวยมากๆนะฮะกับเจ้าตัว D-Max คันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวพอร์ตUSB มาให้ด้วยนะครับนะฮะถ้าสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0843848404 นะครับมะเพชรยนต์นะครับ นี่นะฮะสภาพภายในนะครับ สวยนะฮะนี้ขนาดยังไม่ปรับสภาพใดๆนะฮะผู้ชมนะครับนะครับ คันนี้ detail อีกทีนะครับ ก็จะเป็นตัวรุ่นนะครับ D-Max 1.9 Z เป็นตัว Highlander นะฮะ นี่นะครับเป็นตัว Highlander นะครับผมนะปี 2017 4 ประตูเกียร์ออโต้นะฮะ นะครับถ้าสนใจนะครับติดต่อเข้ามาเลยนะฮะ084 นะครับ 384 8404 นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของรายละเอียดนะฮะ นะครับ ตัวเครื่องของเขาจะเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับในส่วนของรายละเอียดตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องขนาดความจุอยู่ที่ 1.9 นะครับเป็นตัวเครื่อง DDI Blue Power ประหยัดน้ำมันเลยทีเดียวนะฮะ150 แรงม้านะครับผมนี่นะครับตัวเครื่องนะครับเดินนิ่งนะครับ ไม่มีรอยรั่วรอยซึมของน้ำมันเครื่องนะฮะในส่วนของ น็อตต่างๆไม่มีขยับนะฮะแก้มนะฮะคานเดิมนะฮะอะไรเดิมเดิมหมดนะฮะ แบตเตอรี่ใหม่นะครับนี่นะฮะ ตัวเครื่องจะเป็นตัวเครื่องรหัส RZ4E นะครับนี่นะครับ นะฮะสติ๊กเกอร์มก.คำเตือนต่างๆอยู่ครบนะฮะนี่นะครับ นี่บอกได้เลยนะฮะถ้าได้รถคันนี้ไปผมบอกได้เลยว่าคุ้มมากๆนะฮะราคาของเขานะเดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนะครับเรื่องจากรถเพิ่งเข้ามานะครับนะยังไม่ได้ในส่วนของราคามานะครับผู้ชมนะครับ ถ้าสนใจนะฮะอยากทดลองขับอยากมาดูรถตัวจริงนะฮะก็เข้ามาได้นะครับที่บริษัทของเรานะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 มีนบุรีกรุงเทพนะฮะเปิดบริการทุกวันนะฮะเวลา 9 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะฮะนะครับหรือว่าจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก่อนก็ได้นะครับนะฮะติดต่อมาได้เลยนะครับ 084 นะครับ 384 8404 นะครับ นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก่อนจากกันก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ทางช่องของผมด้วยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะคลิปหน้านะครับผมจะมารีวิวรถอะไรบ้างนะครับสำหรับวันนี้มะ เพชรยนต์นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ